สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ อยู่กับเรานะครับ ช่อง ช.ช้างพาเพลินนะครับ สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ นี่ก็จะเป็นสีดอมงคลนะครับ ก็เป็นสมาชิกของครอบครัวตัวกลมเหมือนกันนะครับ นี่ก็พี่ควาญไม่อยู่นะครับ พี่ควาญกลับไปเที่ยวบ้านนะครับ ก็เลยมาเปิดน้ำให้กินนะครับ ให้ดื่มนะครับ เนี่ย ไอ้หนุ่มก้านยาวนะครับ คุณพ่อของน้องแสนดาวนะครับ แสนดาวก็เป็นคุณแม่ของแสนสวยนะครับ นี่แหละครับ คุณพ่อของแสนดาวนะครับ นี่สีดอมงคลนะครับ อายุ 33 ปีนะครับ เชือกนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยเข้านานแล้วนะครับ ไม่เคยจับนานแล้วนะครับ ก็เป็นปีแล้วนะครับ ไม่เคยเข้ามาหาเขา แต่ก็ยังจำได้ครับ เขาก็ยังจำได้นะครับ ก็ไม่กล้าเสี่ยงได้เท่าไหร่ครับ ก็ได้แต่เอาน้ำให้กินนะครับ นี่นะครับ แต่ก็ไม่อยากจะเข้าไปหานะ เพราะว่าเราไม่ใช่ควาญครับ แต่เราก็สามารถเข้าหาได้นะครับ ยังเข้าหาได้ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ แต่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่เคยเข้านานแล้ว น่าจะเป็นปีได้แล้วมั้งครับ แต่ก็อยู่ด้วยกันตลอดนะครับ แต่ก็ไม่เคยเข้าหาเขานะครับ สำหรับสีดอมงคลเชือกนี้นะครับ ไอ้หนุ่มก้านยาวของเรานะครับ หล่อเหลาเอาการนะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่จุดนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ตกมันเหมือนกันนะครับ ปกติก็จะตกแล้วครับ แต่ตอนนี้ยังนะครับ ก็ 50-50 เหมือนกันนะครับ อยู่ระหว่างนะครับ ผมก็เลยไม่อยากเข้าไปหาครับ ถอย ถอย ถอยไหม ปล่อยเดืออ่อนไหม ถอย ถอยไป ไป ถอยไป ไป ไป นี่นะครับ พ่อของน้องแสนดาวนะครับ ก็คือสีดอมงคลนี่เองนะครับ ก็ภารกิจของเราวันนี้นะครับ เอาน้ำให้นะครับ น้ำให้สีดอมงคลนะครับ นี่ ไอ้หนุ่มก้านยาวนะครับ ยืนโยกอยู่นะครับ ทำไมถึงเรียกสีดอนะครับ ก็ช้างตัวผู้นะครับ แต่ไม่มีงานะครับ นี่ครับ เป็นช้างตัวผู้ไม่มีงานะครับ ภารกิจของเราวันนี้ครับ ก็เอาน้ำให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาหญ้าให้ด้วยนะครับ เอาน้ำให้ เอาหญ้าให้พี่สีดอมงคลนะครับ นี่ครับ ก็หวาดเสียวพอสมควรนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยเข้าหานะครับ แล้วก็ไม่เคยจับเขาด้วยนะครับ ดูลักษณะท่าทางนะครับ นี่ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ แต่เราก็อาศัยความเคยชินนะครับ ขู่ไว้ก่อน เอาเสียงเราขู่ไว้ก่อนนะ เผื่อเขาจะจำได้ แต่เขาก็ยังจำได้อยู่นะครับ แต่ก็เราไม่ประมาทนะครับ นี่นะครับ สีดอมงคลของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปเอาหญ้าให้เขาดีกว่านะครับ ครับ นี่ก็ภารกิจของเรานะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ วันนี้นะครับ หลังจากที่เอาน้ำให้นะครับ แล้วก็เอาหญ้าให้นะครับ สีดอมงคลนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ถือว่าปลอดภัยดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพี่ควาญเขาคงมานะครับ <coughs> พี่ควาญกลับไปเที่ยวบ้านอยู่นะครับ เราก็ต้องดูแลกันไปนะครับ ช่วยๆ กันไปนะครับ หล่อเหลาเอาการนะครับ สีดอมงคลของเรานะครับ ไอ้หนุ่มก้านยาวของเรานะครับ นี่ สีดอมงคล 33 ปีนะครับ อายุนะครับ นิสัยก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ถือว่ากับเกเรนะครับ นิสัยค่อนข้างที่จะดีหน่อยครับ ถ้าไม่ตกมันนะครับ แต่ถ้าตกมันก็อย่างว่าแหละครับ ช้างตกมันนะครับ แต่ถ้าไม่ตกมันก็โอเคครับ คุยกันรู้เรื่อง แต่ถ้าตกมันนี่คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ต่างคนต่างอยู่นะครับ อันนี้เราต้องเข้าใจนะครับ ใจเขาใจเรา ในเมื่อเรารู้ว่าเขาตกมัน เราก็อย่าไปยุ่งกับเขา ให้น้ำให้หญ้าก็แค่นั้นนะครับ นี่ครับ หลักสูตรของเขาก็มีอยู่แค่นี้เองครับ ในยามที่เขาตกมันนะครับ เราก็ไม่ยุ่ง ไม่เล่นกับเขานะ แต่ตอนนี้สังเกตดีๆ นะครับ เพื่อนของเขาก็จะมาแล้วนะครับ นู่นครับ เพื่อนของสีดอมงคลนะครับ นู่น อ๋อ แม่ นู่นครับ ก็จะเป็นลูกกระทิงนะครับ นี่ นี่ครับ เพื่อนของพี่สีดอมงคลนะครับ เขาจะยืนกินหญ้าดูด้วยกันประจำนะครับ สีดอมงคลกับลูกกระทิงนะครับ นี่ก็พี่สีดอมงคลของเราครับ นู่นจะเป็นลูกกระทิงนะครับ ลูกกระทิงก็จะมาหาประจำนะครับ มากินหญ้าด้วยประจำนะครับ นู่นนะครับ นู่น เดี๋ยวเขาก็คงมานะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาเห็นผมนะครับ เขาเลยไม่กล้ามานะครับ ลูกกระทิงนะครับ พี่สีดอมงคลของเราจะอยู่ด้านบนนะครับ อยู่ใกล้ๆ บ้านนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นบ้านของพี่ช้างครับ แสนรัก แสนสวย แม่จิ๋ม แม่ดาวครับ จะอยู่ข้างในนี้นะครับ แล้วก็พลายบิลลี่นะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาถ่ายพลายบิลลี่ให้ดูครับ เพราะว่าพลายบิลลี่ของเราก็อาการหายตกมันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับ วันนี้ก็มาถ่ายพี่สีดอมงคลให้ดูก่อนนะครับ ก็ภารกิจนะครับ วันนี้มาให้น้ำให้หญ้าของพี่สีดอมงคลนะครับ นี่พี่ควาญยังกลับบ้านปีใหม่อยู่นะครับ กลับไปเยี่ยมบ้านนะครับ ภารกิจนะครับ วันนี้เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ ให้น้ำให้หญ้าพี่สีดอมงคลนะครับ โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ ช่อง ช.ช้างพาเพลินนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ